สวัสดีครับคุณผู้ชมครับขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการของดีเมืองชัยนาทนะครับรายการที่จะพาคุณผู้ชมไปสัมผัสกับจังหวัดเล็กๆที่ซ่อนไว้ซึ่งความน่าอัศจรรย์ใจกับผมสุรุตไหมกันครับ ถ้าพูดถึงจังหวัดชัยนาทหลายๆคนคงจะมองว่าเป็นจังหวัดเล็กๆนะครับแต่จะมีสักกี่คนนะครับที่ทราบบ้างว่าจังหวัดเล็กๆแห่งนี้นะฮะมีประวัติความเป็นมาที่ยาวนานและก็น่าสนใจมากๆนะครับวันนี้ผมจะพาคุณผู้ชมไปสัมผัสกับกลิ่นอายวัฒนธรรมโบราณที่แสดงออกผ่านทางมรดกของชาติที่หลงเหลืออยู่ในปัจจุบันครับ
ชัยนาทเป็นจังหวัด ที่มีความสำคัญอีกจังหวัดหนึ่งของประเทศไทยนะครับ โดยความหมายของชัยนาทเองนั้นเนี่ยก็มีผู้สันนิษฐานนะครับว่าแปลว่า ชัยชนะที่บรรลือนะครับจังหวัดชัยนาทเองนั้นเนี่ยเดิมเนี่ยในทางประวัติศาสตร์เนี่ยก็ถือว่าเป็นเมืองหน้าด่านนะครับเป็นเมืองเล็กๆเมืองหนึ่งนะครับที่อยู่ระหว่าง อาณาจักรสุโขทัยกับ กรุงศรีอยุธยานะครับเรามีการรบทัพจับศึกกับทางพม่านะครับชัยนาทก็เป็นเมืองหน้าด่านของทางกรุงศรีอยุธยานะครับที่จะป้องกันข้าศึกทางด้านของพระพุทธศาสนานะครับเรามีวัดที่สำคัญก็คือวัดบรมธาตุนะครับซึ่งเป็นพระอารามหลวงนะครับเป็นวัดที่ล้นเกล้ารัชกาลที่ห้าท่านเคยเสด็จพระดำเนินมาถึงสองครั้งนะครับถ้าหากว่าท่านผู้ชมท่านใดที่ยังไม่เคยไปเยือนจังหวัดชัยนาทนะครับผมก็อยากจะขอเชิญชวนนะครับ ท่านได้มีหาโอกาสนะครับสละเวลาของท่านนะครับมาเที่ยวมาชมจังหวัดชัยนาทของเรา แล้ว
และที่นี่ก็เป็นอีกที่หนึ่งนะครับที่ผมจะพาคุณผู้ชมมาสัมผัสกับโบราณสถานที่บ่งบอกถึงความเป็นมาอันยาวนานของจังหวัดชัยนาทที่วัดมหาธาตุแห่งนี้ครับ วัดมหาธาตุหรือวัดมหาธาตุเมืองสันเป็นศาสนสถานสำคัญของเมืองโบราณแพรกศรีราชาริมฝั่งแม่น้ำน้อย ที่มีความสำคัญมาตั้งแต่สมัยธราวดีนะครับมีความเจริญสูงสุดในสมัยกรุงศรีอยุธยาโดยจะเห็นได้จากรูปแบบศิลปกรรมของเจดีย์รายรูปทรงต่างๆภายในบริเวณวัด และที่สำคัญก็คือเจดีย์กลีบมะเฟืองประดับรูปเทพนมมีซุ้มนำประดิษฐานพระพุทธรูปทั้งสี่ทิศครับ
And fumbling through your dresser drawer, forgot what I was looking for.
หลวงพ่อหมอหรือหลวงพ่อหลักเมืองนะครับเป็นพระพุทธรูปประจำวัดมหาธาตุแห่งนี้นะครับและก็เป็นพระพุทธรูปที่เก่าแก่ที่สุดองค์หนึ่งซึ่งได้รับการบูรณะเมื่อปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเอ็ด นะครับและก็ถือว่าเป็นพระพุทธรูปสกุลช่างเมืองสันที่สมบูรณ์ที่สุดองค์หนึ่งเลยก็ว่าได้ครับ และประวัติศาสตร์ที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งของวัดแห่งนี้ที่ปรากฏอย่างเด่นชัดนั่นก็คือ เมื่อปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสี่สิบสี่ พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวได้เสด็จประพาสและทรงมีลายพระหัตถ์บันทึกไว้ที่วัดแห่งนี้ด้วยครับ ถ้าคุณผู้ชมท่านใดสนใจอยากศึกษาเรื่องราวและสัมผัสกลิ่นอายวัฒนธรรมโบราณที่วัดมหาธาตุแห่งนี้ ก็สามารถเดินทางมาได้ครับที่ตำบลแพรกศรีราชาอำเภอสรรคบุรีจังหวัดชัยนาทครับ ตอนนี้ผมอยู่ด้านหน้าที่ว่าการอำเภอสรรคบุรีนะครับซึ่งที่นี่เป็นที่ตั้งของอนุสาวรีย์ขุนสรรวีระบุรุษแห่งลุ่มแม่น้ำน้อยนะครับซึ่งท่านเป็นหนึ่งในผู้นำชาวบ้านบางระจันที่ต่อสู้กับพม่าครับและก็ถือได้ว่าเป็นบุคคลที่มีความสำคัญกับประวัติศาสตร์ของประเทศชาติของเราเป็นอย่างมากเลยครับ ความเก่าแก่ของโบราณสถานในจังหวัดชัยนาทที่หลงเหลืออยู่จนถึงทุกวันนี้ล้วนแล้วแต่เป็นสมบัติอันล้ำค่าและก็เป็นที่หวงแหนของชาวชัยนาททุกๆคนนะครับ เพราะฉะนั้นนักท่องเที่ยวที่ต้องการจะเดินทางมาท่องเที่ยวยังโบราณสถานของเมืองชัยนาทก็ควรจะท่องเที่ยวอย่างมีจิตสำนึก เพื่อให้สิ่งต่างๆเหล่านี้ได้คงอยู่ต่อไปจนถึงรุ่นลูกรุ่นหลานครับ ขอขอบคุณสำนักงานจังหวัดชัยนาทนะครับที่ได้นำเรามารับรู้ข้อมูลในอีกแง่มุมหนึ่งที่น่าสนใจของจังหวัดชัยนาทแล้วกลับมาพบกับรายการของดีเมืองชัยนาทได้ใหม่ วันนี้สวัสดีครับ
Felt like no one could hear.